มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาราหนุ่มลูกดก พูดหมดเปลือก สาเหตุคิดจะบวชไม่สึก ภรรยาก็เพิ่งจะรู้ จากประเด็นที่มิกบรมวุฒิแล้วก็เบนซ์พรชิตาเจอมรสุมโดนข้อหาในความผิดโฆษณาเกินจริงนะคะ ทั้งคู่ออกมาเผยโดนลงโทษตามระบบคือโดนปรับค่ะ ทั้งคู่เพิ่งจะหาที่พึ่งทางใจด้วยการเดินสายบุญระหว่างไปทำบุญมีเหตุการณ์ทำให้หนุ่มมิกนะคะ คิดจะบวชไม่สึกเลยค่ะ บอกว่าผมแค่รู้สึกว่าสมมติว่าในบ้านมันไม่เหลือกิเลสอะไรแล้ว ทุกอย่างปล่อยวางได้ เราก็นั่งคิดอยู่บ้านบางช่วง ช่วงที่แรงๆหน่อยมันไม่ค่อยมีความสุข แล้วที่ไหนที่เรามีความสุขคิดไปคิดมาทำไมเข้าวัดแล้วมีความสุขทุกครั้งเลย ก็เลยแอบคิดว่าอยากจะบวช เรื่องที่แปลกที่สุดมันมีความน้อยใจลูกๆ เช่น เราเป็นคนออกไปทำงาน เบนซ์อยู่กับลูก พอเรากลับมาบ้าน เบนซ์จะใช้เราเป็นเครื่องมือ ทำเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นพ่อดุนะ ให้พ่อจัดการนะ แทนที่จะให้พ่อเป็นที่รักของลูก แต่กลายเป็นว่าเราคือตัวขู่ เบนซ์บอกว่าพี่ดุลูกเลย พอเราดุเสร็จแม่ก็โอ สุดท้ายผมลองถามผู้จัดการผม ถ้ามิกจะบวชโอเคไหม อยู่ๆนางก็ตอบ เพราะปกติก็ สองสามทุ่มนางก็หลับแล้ว นางตอบว่านานไหม ได้สิ เดี๋ยวเคลียร์คิวให้ ยังไม่รู้ครับ อย่างน้อยสักหกเดือนหรือหนึ่งปี พี่เขาก็เลยถามเกิดอะไรขึ้นมา มายาวเลยทีนี้ มิกบอกว่าเอาอย่างนี้นะ มิกขอตัดสินใจเอง ล่าสุดเพิ่งไปทำกฐินที่พิษณุโลก ผมคิดว่าผมอยากไปอยู่ที่นั่นเพราะผมไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว พระอาจารย์ครับ ผมมาบวชที่นี่ได้ไหมครับ พูดแค่นี้นะ ปกติทั่วไปพระจะพูดว่ามาสิโยม ดีแล้วมาศึกษาพระธรรม แต่หลวงพ่อพูดว่าไปเลี้ยงลูกให้โตก่อน ยังไม่ถึงเวลา มันเป็นปมในใจที่เราคิดเสมอว่าถ้าเราไปแล้วลูกๆทำยังไง ก็เลยพับเก็บเอาไว้ ถ้าทุกอย่างมันเข้าที่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดาราหนุ่มลูกดก พูดหมดเปลือกค่ะ สาเหตุคิดจะบวชไม่สึกภรรยาเองก็เพิ่งจะรู้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ